จริง ผมก็ไม่ใช่คนอื่นไกลนะครับ กับสหกรณ์ออมทรัพย์ ก็มีความใกล้ชิด สนิทสนมกับผู้บริหารหลายท่านตั้งแต่สมัยผมอยู่แบงค์นะครับแล้วก็มาอยู่ที่กองทุนกบข.ก็มีโครงการหลายโครงการที่เราคุยกันอยู่เหมือนกันนะครับว่า จะมีการบริหาร จัดการยังไงแล้วเสร็จแล้วก็ เรื่องการลงทุนมีความเสี่ยงแค่ไหนยังไงนะครับ มาบัดนี้เนี่ยผมก็ได้ย้ายหมวกนะครับได้มานั่งอยู่ในตำแหน่งของผู้อำนวยการสถาบันคุ้มครองเงินฝากนะครับ ซึ่งก็ จัดตั้งมา จะครบ4ปีในปีนี้แล้วนะครับ ผมก็เป็นผู้อำนวยการคนแรกนะฮะ ซึ่งตอนนั้นก็ ผมอยู่ที่กองทุนกบข.นะฮะก็ดูแลในเรื่องของ investment ของกบข.แล้วก็เห็นว่ามีการจัดตั้ง กฎหมายใหม่ นะครับแล้วก็มีการจัดตั้งกองทุนด้วย ก็ติดตามสนใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเยอะๆทีเดียวนะครับที่เมืองไทยเนี่ยจะเริ่ม มีการตราเป็นพระราชบัญญัติ ว่ารัฐเนี่ยจะให้ความคุ้มครองนะครับผู้ที่ฝากเงิน กับธนาคารพาณิชย์ ซึ่งก็จะเป็นครั้งแรกนะครับ ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ไทยในเรื่องของการตราเป็นกฎหมาย การตราเป็นกฎหมายเนี่ยก็ถือว่าเป็น commitment ของ รัฐบาลแล้วนะครับที่ให้กับประชาชนว่าสิทธิที่ปรากฏอยู่ในกฎหมายนี้เนี่ยนะครับจะได้รับความ คุ้มครองจากรัฐ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยที่ผ่านมาแล้วเนี่ยพวกเรา อาจจะนึกว่า มีการใช้กฎหมายนี้มาก่อนนะครับแต่จริงๆแล้วในกฎหมายนี้เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อปี 51 เองนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นในเรื่องของการคุ้มครองนะครับคุ้มครองเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์นี้เนี่ยมันเกิดขึ้น โดย default นะฮะมันเกิดขึ้นเพราะวิกฤตการณ์นำไป ซึ่งการที่คณะรัฐมนตรีเนี่ย เมื่อปี 40 เนี่ยต้องออกมาตัดสินใจว่า นะฮะจะออกเป็นมติครม.ว่ารัฐให้ความคุ้มครองทุกบาททุกสตางค์กับผู้ฝากเงินผู้ให้กู้เงินนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ย มันจะคลุมเฉพาะผู้ฝากไม่ได้ เพราะว่ามันมีบริษัท Finance Company ซึ่งรับฝากเงินเยอะแยะในรูปของ PN เพราะฉะนั้นคำว่าเงินฝากใช้ไม่ได้ มันก็เลยแพร่ไปตรงที่ว่าต้องคุ้มครอง เงินให้กู้ ด้วยนะครับนี่มันคือทุกอย่างมันเป็น default ไปหมดนะฮะมันไม่ได้เป็นแนวทางมาตรฐานที่มันเกิดขึ้นแต่เป็นมาตรการในการแก้วิกฤตนะซึ่งวิกฤตนั้นเนี่ยมันก็ใหญ่โตมโหฬารนะครับอย่างที่พวกเราทราบมาแล้วว่าปีนู้นเนี่ยนะปี 40 เนี่ยเราก็ถูกจี้ให้ปิดสถาบันการเงินปิด Finance Company ไปตั้ง 4 47 Finance Company นะครับ แล้วแบงก์ก็ไม่ใช่ปลอดภัยนะครับ ตอนนั้นเนี่ย รัฐบาลเนี่ยเอาเงินเข้าไปอุ้มแบงก์ไว้นะไปเพิ่มทุนเข้าแบงก์ไว้ตั้งกี่แบงก์นะครับ นับมาเลยตั้งแต่ศรีนครมหานครนะครับ ไทยพาณิชย์นะทิสโก้ มีใครบ้างที่ไม่เอาเงินรัฐบาลไปเยอะแยะนะครับเพียงแต่ว่า เอาไปแล้วเนี่ยสถานการณ์มันกลับดีขึ้นนะความเชื่อมั่นของประชาชนเนี่ยกลับคืนขึ้นมา ก็เลยทำให้รัฐบาลเนี่ยอันวายออกไป หรือบางส่วนเนี่ยก็ถือโอกาส ขายนะฮะให้กับพวกต่างชาติที่หวังอยากจะได้มาได้ไลเซนส์ในนี้ ลองคิดนะครับว่าถ้าหากว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ออกไปพยุงอย่างที่เกิดขึ้นที่ว่าเนี่ยมันล้มละเลระนาดกันไม่รู้เรื่องเลยครับ ตัวแบงก์หยงแบงก์ใหญ่ก็จะอยู่ไม่ได้เอา นะครับ เพราะเหตุว่าความเชื่อมั่นเนี่ยมันไม่มีพอมันไม่มีแล้วเนี่ยนะครับมันก็เกิดการลุกลามไปว่าเอ๊ะอะไรอย่างนี้เนี่ยจะเอาเงินออกไปใส่ตุ่มดีหรือเปล่านะครับเกิดการ หวาดวิตก อันนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่ารัฐบาลเนี่ยต้องหันมาเอาจริงเอาจังกันในเรื่องของการที่จะออกเป็นพระราชบัญญัติให้ประชาชนรู้กันทั่วไปเลยว่าถ้าฝากเงินกับธนาคารพาณิชย์เนี่ยนะครับปลอดภัย